มาจักข่อยจักฮ้อนจักนั่นอยู่ข่อยเจ็บแรงขาบวมไข้บ่ดีบ่ฮ้อนจั่งใดบ่ฮ้อนจั่งใดเนาะฮ้อนกะด้อมันก็บ่เซาให้จักสิเฮ็ดแนวใดแฮ่งกดแฮ่งเจ็บเพิ่นว่าเพิ่นสิทายาให้ข้อยโอ้ยอย่ามาสิดีแรงเลยมาทายาให้ข้อยแต่ข้อยไปนั่นนะขาข้อยเป็นแผลเบิดพู้นมันบวมแล้วมันไข้มันแตกเป็นนำลายเส้นข้อยเบิดเลือดซึมเบิด แทนที่สิได้เบิ่งก็เลยบ่ได้เบิ่งอันนี้มิดซีรีส์เลยเคียงนี่น็อกน็อกก็มาน็อกมือจั่งซี้ล่ะง่ายแรงโทรศัพท์ก็ได้โอ้ยง่ายง่ายง่ายหลายแต่ก่อนยังมีประเทศเยอรมันเบิ่งประเทศเยอรมันประเทศลาวประเทศอินโดนีเซียพม่าเดี๋ยวนี้อั่นเหลืออยู่น้อยน้อยประเทศเบิ่งอินโดนีเซียก็เบิ่งแหน่อยู่ก่อนคนเบิ่งหลายหลายบัดนี้เพิ่นประเทศแต่ก่อนนี่ประเทศอินโดนีเซียนำมาที่หนึ่งเลยประเทศสหรัฐแล้วก็มีอั่นอันอิหยังอีกล่ะมีอั่นสหรัฐแล้วก็มีหยังอีกเนาะลืมลืมอีกแล้วอ้าวเสือเข้ามายุงอีกแล้วโอ้ยยุงเข้ามาเข้ามาเมื่อใดยุงเปิดประตูอ้าซ่าเลยเนาะยุงให้เข้าดีเออยุงเข้ายุงเข้าลูกยุงเข้าปิดประตูไว้ประตูไว้ยุงเข้ายุงเข้าพุ่นนอนหงายเจ็บเหมือบอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นหลับเพิ่นนอนหงายเจ็บเหมือบอยากให้เบิ่งเจ้าเสืออยู่นอนท่าดีดีเบิ่งสิให้เบิ่งเจ้าเสือพี่น้อง เบิ่งให้เบิ่งเจ้าเสือจักหน่อยพี่น้องสิได้เห็นเจ้าเสือเพิ่นเพิ่นนอนหงายเจ็บเหมือบอยู่พุ่นเบิ่งท่านอนเพิ่นท่านอนนอนเจ้าเสือพี่น้องนอนหงายเจ็บเหมือบอยู่นี่เสือเสือเสือเพิ่นเพิ่นหลับบ่ได้ยินบ่อือบ่อือเลยเพิ่นนอนคักนอนหงายนี่ล่ะเขาเอิ้นแมวนอนหงายพี่น้องเขาเฮ็ดหมันแล้วเขาบ่เป็นหยังดอกเบิ่งท่านอนเขาเสือเพิ่นเอิ้นบ่ได้ยินเด้เงียบกริบเลยบ่แม่นยุงกัดขาติคือบ่กระดุกกระดิกเนี่ยยุงหลายหลายยุงหลายคักหลายแน่เสือนอนท่าสบ อืมเขานอนอยู่กันจักหน่อยเขาก็มานอนกระเป๋านอนหันอิ่มแล้วก็มานอนกระเป๋าแล้วย่างง่อมๆเข้ามานอนกระเป๋าเพราะว่ากระเป๋านอนเขาอยู่ใต้เตียงแมวตัวนี้ดีดีก็บ่ขึ้นเตียงยามนั้นเขาก็มาเกาะอยู่ขอบเตียงมาเอิ้นยามมื้อเช้ายามเขาอยากลุกฮ้องเงี่ยวเงี่ยวเงี่ยวเอาขามาขวักไวไวเลยล่ะอยากออกนอนหงายอยู่อย่าคว่ำอย่าคว่ำกินแล้วก็นอน